Brothers, to partake in our crusade is to be immortal.
ในกาแล็กซี่อันมืดมิดที่แสนห่างไกล มีเพียงแค่สงครามเท่านั้น เรื่องราวของความทุกข์ทรมานและสงครามอันสิ้นหวังต่างหลั่งไหลมาจากทุกมุมของจักรวาล แต่สงครามก็เป็นเตาหลอมที่หล่อหลอมเหล่าวีรบุรุษและสตรี ที่ต่อสู้เพื่อนำแสงของ Emperor of Mankind ไปสู่มุมมืดของกาแล็กซี่ เรื่องราวของพวกเขาบ้างก็ถูกลืมเลือน แต่บ้างก็ถูกบันทึกลงในคัมภีร์แห่งชัยชนะของมวลมนุษยชาติ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชาวอิมพีเรียม เรื่องราวของกองทหารมอร์เดียนที่ความเคร่งครัดและวินัยดังเหล็กไหล ได้ยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพแห่งความมืด และขับไล่พวกมันกลับไปสู่ความว่างเปล่า เหล่าซิสเตอร์จาก Order of the Argent Shroud ที่เดินทางจากดวงดาวสู่ดวงดาว เพื่อชำระล้างมลทินของเทพแห่งโรคระบาด จากดาวที่มีซากศพเดินได้นับไม่ถ้วน เหล่านักรบหญิงได้ทิ้งเพียงแค่ขี้เถ้าไว้ในเส้นทางของพวกเธอ เหล่า Space Marine จาก chapter ต่างๆ อย่าง Ultramarine ผู้ต่อสู้สงครามตามแสงนำทางของคัมภีร์ Codex Astartes ที่ถูกเขียนขึ้นโดย Primarch โรบูเต้ กิลิแมน ผลงานและชัยชนะของพวกเขาแต่ละคนสามารถบันทึกเป็นตำนานได้ทั้งหมด แต่แม้ท่ามกลางเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของวีรชนเหล่านี้ Space Marine นายหนึ่งได้ก้าวข้ามตำนานเหล่านั้น เขาคือนักกลยุทธ์และนักรบผู้เก่งกล้า ซึ่งถึงแม้มุมมองของเขาที่มีต่อคัมภีร์ Codex Astartes จะแตกต่างจากเหล่านักรบคนอื่น ผลงานของเขาก็เป็นเครื่องยืนยันถึงจิตวิญญาณนักรบอันแท้จริง แม้แต่ตอนที่ความภักดีของเขาถูกสงสัยจนต้องสูญเสียตำแหน่งและเกียรติยศ เขาก็ยังคงต่อสู้เพื่อกำจัดศัตรูของมนุษยชาติให้หมดไป บุตรแห่งอัลตรามา เดมิเทรียน ไททัส ดิมิเทรียน ไททัส คือหนึ่งใน Space Marine แห่ง Ultramarine Second Company เขาได้ทำหน้าที่ในฐานะนักรบมาเป็นเวลามากกว่า 200 ปี ซึ่งผลงานจากการต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วนของเขา ก็ทำให้ไททัสได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในวีรบุรุษที่เก่งกาจที่สุดของ Ultramarine แม้แต่ตอนที่อายุปฏิบัติงานของเขายังน้อยเมื่อเทียบกับ Space Marine คนอื่น เขาก็มีประสบการณ์ของทหารผ่านศึกที่ได้ต่อสู้บนสนามรบนับร้อยกับศัตรูทุกรูปแบบ ไททัสถูกรับเลือกให้เข้ารับการฝึกเป็น Space Marine 175 ปีก่อนยุค 41st Millennium แม้ในช่วงแรกเขาจะมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็สามารถผ่านขั้นตอนการฝึกและผ่าตัดจนได้เป็น Full Battle Brother เพื่อต่อสู้ในนามของ Ultramarine แต่แล้วในการต่อสู้ครั้งหนึ่ง เมื่อหน่วยของเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้ใช้มนต์ดำของเคออสในสนามรบที่ไม่ได้มีการบันทึกชื่อเอาไว้ สมาชิกในหน่วยของไททัสถูกสังหารด้วยพลังจากมิติวาร์ปทั้งหมด แต่ว่าตัวของไททัสนั้นสามารถทนความเสียหายจากการโจมตีครั้งนั้น และถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาก็สามารถเอาชนะผู้ใช้มนต์ดำครั้งนั้นได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าชัยชนะในครั้งนั้นได้ทำให้เกิดความเคลือบแคลงในตัวของนักรบผู้อื่น เพราะไม่มีใครสามารถอธิบายเหตุผลที่ไททัสสามารถรอดจากการโจมตีด้วยพลังจากมิติวาร์ปโดยตรง และยังสามารถเอาชนะจอมเวทที่แข็งแกร่งได้ด้วยตัวคนเดียว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ไททัสได้ถูกย้ายไปอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกัปตันเทรจันแห่ง Second Company ในการต่อสู้ที่เบต้าอาร์คิวลัส เหล่าอัลตรามารีนได้ถูกส่งไปรับมือกับการลุกรานจากกองทัพของคาฟเวอร์ ในการต่อสู้ครั้งนั้น ไททัสได้ใช้อาวุธ Chain Sword เข้าปะทะและมีชัยเหนือ Red Guard จำนวน 3 ตน เปิดทางให้กัปตันเทจันสามารถเข้าไปปลิดชีพผู้นำของกองทัพเอลดาในตอนนั้นได้สำเร็จ ส่งผลให้กองทัพของเอเลี่ยนต้องล่าถอยไป แต่พวกมันได้จับ Space Marine นายหนึ่งกลับไปด้วยเลียนดอสที่เพิ่งผ่านการฝึกเต็มตัวได้ไม่นาน กัปตันเทจันผู้ไม่ยอมทิ้งใครไว้เบื้องหลัง จึงจัดทีมจู่โจมเพื่อบุกเข้าไปช่วยเลียนดอส โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือเป้าหมายของเหล่าเอเลี่ยน เหล่าเอลดาได้เตรียมกำลังเพื่อรอซุ่มโจมตีหน่วยของกัปตันเทรจัน และด้วยการโอบล้อมด้วยกำลังที่มากกว่าทำให้กัปตันเทรจันถูกสังหารในที่สุด ไททัสจึงขึ้นมาเป็นผู้นำหน่วยแทน และด้วยการชี้นำของเขา เหล่าอัลตรามารีนก็สามารถรวมกำลังเพื่อโต้การโจมตีกลับไป และกู้ร่างของกัปตันเทรจันกลับมา รวมถึงช่วยเลียนดอสให้รอดพ้นจากเงื้อมือของเหล่าเอเลี่ยน ในท้ายที่สุด Second Company ก็สามารถขับไล่กองกำลังของเอลดาออกจากดาวเบต้าอัคเทเรียสได้สำเร็จ Chapter Master มานิยัสคาลกาที่ได้รับรู้ถึงวีรกรรมของไททัส จึงได้ยกตำแหน่งของกัปตันคนต่อไปให้กับไททัส กัปตันไททัสได้นำ Second Company เข้าต่อสู้ในอีกหลายสนามรบ และมีชัยเหนือเหล่าพวกกลายพันธุ์ ทัพของพวกนอกรีต และเหล่าเอเลี่ยน และผู้ที่ต่อสู้อยู่ข้างกายเขาเสมอ ก็คือเลียนดอส และสหายร่วมรบคนสนิทของเขาซิโดนัส 10 ปี หลังจากได้ขึ้นเป็นกัปตันของ Second Company ไททัสได้นำกองกำลังของอัลตรามารีนเพื่อเข้าช่วยเหลือดาวฟอร์ชเวอร์นามว่าไกอา ซึ่งถูกกองกำลังของเอเลี่ยนตัวเขียว เหล่าออคนำโดย Warboss ที่มีนามว่ากริมสกาวบุกลงมาอย่างที่ดาว โดยมีเป้าหมายในการยึดอาวุธระดับ Warlord Titan มาเป็นของตัวเอง ไททัส เลียนดอส และซีโดนัส ได้ใช้ยานทันเดอร์ฮอคในการฝ่าการปิดล้อมของกองยานออคเพื่อลงไปอย่างพื้นผิวของไกอา ที่นั่นพวกเขาได้ร่วมมือกับกองทหาร 203rd Cadian Shock Troop นำโดยร้อยโทมิล่าเพื่อต่อกรกับออคและหยุดพวกมันจากการยึด Warlord Titan ระหว่างนั้นเองที่เขาได้พบกับ Inquisitor โดแกนที่ได้ขอความช่วยเหลือจาก Space Marine ทั้ง 3 ในการปกป้องแหล่งพลังงานชนิดใหม่ที่ถูกค้นพบ ซึ่งดึงพลังงานโดยตรงจากมิติวาร์ปและโดแกนกล่าวว่าสามารถใช้เป็นอาวุธในการกำจัดพวกออร์คให้หมดไปจากดาวได้ และในระหว่างที่กำลังเก็บกู้แหล่งพลังงานที่ว่าโดแกนก็ได้เห็นกัปตันไททัสทำในสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ เป็นอีกครั้งที่กัปตันไททัสสามารถทนแรงระเบิดของพลังงานวาร์ปได้โดยตรงทำให้แม้แต่เลียนดอสก็เริ่มสงสัยในตัวของกัปตันของตนเอง หน่วยของไททัสได้ช่วยโดแกนจนสามารถติดตั้งอาวุธได้สำเร็จ แต่หลังจากการยิงของอาวุธนั้น แทนที่มันจะทำลายพวกออกให้หมดไป มันกลับนำสิ่งที่ชั่วร้ายกว่ามาแทน พลังของอาวุธนั้นได้ทำให้เส้นแบ่งของมิติจริงและมิติวาร์ปพังทลายลง ส่งผลให้เหล่าปีศาจสามารถเดินทางมายังมิติจริงได้ ซึ่งการบุกของออร์ครวมถึงอาวุธจอมปลอมและแหล่งพลังงาน ทั้งหมดเป็นแผนของจอมเวทนามว่าเนเมลอต ที่ได้ใช้ร่างที่ตายแล้วของโดแกนดังหุ่นเชิด และหลอกให้ไททัสใช้แหล่งพลังงานนั้นในการเปิดประตูมิติวาร์ป เพื่อหยุดการลุกลานของเหล่าเคออส ไททัสได้ใช้พลังงานแหล่งนั้นอีกครั้งร่วมกับอาวุธของวอร์ลอร์ดไททันในการปิดประตูมิติของวาร์ปแต่ก็แลกมากับการที่เนเมลอตได้สังหารซิโดนัสเพื่อยึดแหล่งพลังงานที่ว่า และใช้พลังของมันเพื่อยกระดับของตัวเองให้เป็นปีศาจ Demon Prince เต็มตัว ด้วยอาคมที่แข็งแกร่งของเนเมลอตจึงมีเพียงแค่ไททัสที่สามารถทนพลังของวาร์ปที่จะมีโอกาสต่อกรกับเนเมลอตได้ ถึงแม้จะถูกกล่าวหาโดยเลียนดอสว่าเป็นการใช้พลังของวาร์ปซึ่งขัดกับกฎของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์โคเด็กซ์อัสตาตีไททัสก็เลือกที่จะใช้พลังที่มีอยู่ในตัวเพื่อหยุดเนเมลอต แม้แต่เนเมลอตเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังในตัวของไททัสและได้ชักชวนให้เขาเข้าร่วมกับเคออสพร้อมกับสัญญาที่จะมอบอำนาจที่จะทำให้อัลตรามารีนได้พิชิตจักรวาลทั้งปวงโดยมีไททัสเป็นผู้นำเพียงหนึ่งเดียว แต่ว่าไม่มีอำนาจพลังใดที่จะทำให้ไททัสไขว้เขว และหยุดเขาจากการล้างแค้นให้กับซีโดนัสได้ ทั้งสองเข้าต่อสู้ในศึกตัดสินที่กัปตันไททัสเป็นผู้ได้รับชัยชนะ
Will you be joining us soon, brother?
แต่ท้ายที่สุดถึงแม้การต่อสู้อย่างกล้าหาญของไททัสจะทำให้อิมพีเรียมสามารถประสบความสำเร็จในการป้องกันไกอา ตามคัมภีร์ของ Codex Astartes ได้กล่าวว่าไม่มีผู้ใดที่จะสัมผัสกับพลังของวาร์ปโดยตรงโดยไม่ได้รับผลกระทบ เลียนดอสจึงได้แจ้งไปยังอินควิซิเตอร์แห่งโอโดเฮเลติกัสถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น อินควิซิเตอร์แทร็กซ์และหน่วยของแบ็กเทมพาจึงได้เดินทางมายังสนามรบเพื่อทำการจับกุมกัปตันไททัสในฐานะคนนอกรีต แม้ไททัสจะรู้ตัวดีว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริง เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ถึงความสามารถพิเศษของตนที่ทำให้เขามีชัยเหนือตัวแทนแห่งความมืด และหากเขาคิดจะกังขากับ Inquisition ที่เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีอำนาจสูงที่สุดในอิมพีเรียม เขาก็เสี่ยงที่จะนำความหายนะมาให้กับทุกคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตัวเอง รวมถึงทำให้เกียรติยศของอัลตรามารีนต้องแปดเปื้อน ไร้ซึ่งทางเลือก กัปตันไททัสจึงยอมจำนนให้กับอินควิซิเตอร์
I do not know why I can resist the touch of chaos, but I swear I will discover the truth.
We will discover many truths, Space Marine.
Codex Astartes leaves no room for doubt. You cannot touch the warp and emerge unscathed.
The Codex Astartes is a set of rules. They guide us, shape us as Ultramarines, teach us to hold duty and honor sacred above all. But how we live with those rules is the true test of a Space Marine. And you have failed.
มาเนียส คาวกาเมื่อได้รู้ถึงการจับกุมอย่างกระทันหันของกัปตันไททัส ได้พยายามยื่นคำร้องไปยังอินควิซิชันหลายครั้ง ซึ่งไม่ว่าคำขอของเขาจะถูกเพิกเฉย หรือสูญหายไปในระบบราชการอันซับซ้อนของอิมพีเรียม ไม่มีใครสามารถตอบได้ นับตั้งแต่วันนั้น ไททัสก็หายสาบสูญไปเป็นเวลาหลายปี ในช่วงเวลานั้น ไททัสถูกสอบสวนโดยอินควิซิเตอร์แทร็กซ์ด้วยการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ โดยมีเป้าหมายให้ไททัสสารภาพความผิด และเผยที่มาของพลังที่ทำให้เขาสามารถทนพลังจากมิติวาร์ปได้ แม้จะผ่านการทรมานที่โหดเหี้ยมแค่ไหน ไททัสก็ไม่เคยยอมรับข้อกล่าวหาของการเป็นคนนอกรีต Inquisitor Drax มีความเชื่อว่าเหล่า Space Marine นั้นเป็นส่วนหนึ่งของ Imperium ที่ไม่สามารถไว้ใจได้ เขาเคยผ่านสงคราม Badab War ที่ Space Marine Chapter 1 เลือกที่จะต่อต้าน Imperium ก่อให้เกิดสงครามภายในที่เป็นการต่อสู้กันเองของ Space Marine และส่งผลให้มีการสูญเสียครั้งใหญ่ ยังไม่นับเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้ Imperium ตกอยู่ในสภาพปัจจุบัน ไททัสถูกขังไว้ในคุก Stasis ที่แช่แข็งร่างกายของเขาเอาไว้ และด้วยความอคติส่วนตัว ถึงแม้ว่า Inquisitor Drax จะไม่สามารถพิสูจน์ความผิดของไททัส เขาก็ปฏิเสธที่จะปล่อยตัว Space Marine คนนี้กลับไปอย่าง Ultramarine เป็นเวลาเกือบ 100 ปี หลังจากเวลาผ่านไป ราวกับโชคชะตาเล่นตลก จากผู้ที่มีหน้าที่กำจัดสิ่งชั่วร้าย เขากลับได้ลิ้มรสมันซะเอง Inquisitor Drax ได้เข้าร่วมภารกิจในการกวาดล้าง chapter ของ Space Marine ผู้ทรยศ และในการต่อสู้ครั้งนั้น ร่างของเขาได้ถูกวิญญาณของปีศาจเข้ายึด จนในที่สุด Inquisitor Drax ก็ถูกสังหารโดยกลุ่มของ Grey Knight ที่ร่วมเดินทางไปทำภารกิจกับเขา หลังจากการตายของ Inquisitor Drax ก็ได้มีการส่งทีมไปยังป้อมปราการส่วนตัวของเขา เพื่อตรวจสอบและป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลต้องห้าม ที่นั่น Inquisitor อีกคนที่ได้รับหน้าที่ในการตรวจสอบ ได้ค้นพบ Space Marine จำนวนหนึ่งที่ถูกคุมขังไว้ในคุก Stasis หากในตอนนั้นถ้า Inquisitor คนนั้นเลือกที่จะกำจัดหลักฐานของการคุมขังเหล่า Space Marine เหล่านี้ เรื่องราวของไททัสคงจะจบลงในวันนั้น แต่กลับกันเขาถูกส่งตัวไปยัง Chapter Death Watch ที่นั่นไททัสได้รับการตรวจสอบและรับรองว่าไร้ซึ่งมลทินจากพลังของความมืด ดิมิเทรียนไททัสเชื่อว่าเขาได้นำความเสื่อมเสียมาให้กับเกียรติยศของอัลตรามารีน เขาจึงเลือกที่จะไม่กลับไปเข้าร่วมกับพี่น้องของตน และเนรเทศตัวเอง เขาได้สละยศ ชุดเกราะ และตราสัญลักษณ์แห่งอัลตรามา เพื่อสวมชุดเกราะสีดำที่ไร้ซึ่งตราใดๆ และตัดสินใจเข้าร่วมกับ Death Watch ในฐานะของสมาชิกหน่วย Black Shield แม้แต่ชื่อไททัสก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง นับจากวันนั้นเขาจะสู้ในนามใหม่ นาลัส นาลัสได้ต่อสู้ในฐานะ Death Watch เป็นเวลาหลายปี โดยที่ไม่มีใครในหน่วยรู้ถึงความเป็นมาของเขา ตราบใดที่เขายังสามารถต่อสู้ในนามของอิมพีเรียมและสละชีวิตของตนในหน้าที่ เขาก็จะไม่ขอสิ่งใดอีก ในระหว่างที่นาวลัสปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน chapter ของ Death Watch เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติก็ได้เกิดขึ้น การกลับมาของลูกชายคนที่ 13 ของ Emperor of Mankind โลบูเต้กิลิแมน และการประกาศ Indomitus Crusade เพื่อต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยน และกองทัพของความมืด ภายใต้บังคับบัญชาของ Abaddon the Despoiler ที่ได้ฉีกจักรวาลเป็นสองส่วนจากการทำลายประตูแห่งเคเดีย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ภัยจากเหล่าทิรานิดก็ได้คืบคลานเข้ามาอีกครั้ง ในการลุกลานครั้งใหม่ The Fourth Tyrannic War ได้เริ่มต้นขึ้น เดดวอชและนาวลัสได้ถูกส่งไปเสริมกำลังให้กับดาวคาดากู ในการต่อสู้ที่นั่น หน่วยของเขาได้รับความเสียหายหนัก ตัวของนาวลัสเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับทีรานิดรูปแบบคานิเฟล็กซ์ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป กำลังเสริมจากอัลตรามารีนก็ได้มาถึง ฟาโรไทเกอเรียส Chief Librarian ของอัลตรามารีนสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนที่แท้จริงของนาวลัส และหลังจากการต่อสู้ เขาก็ได้นำไททัสที่บาดเจ็บกลับขึ้นยานของอัลตรามารีน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะโชคชะตา เพราะยานที่รอเขาอยู่คือ Righteous Fury ยานที่ไททัสเคยประจำการอยู่ตอนที่ยังอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกัปตันเทรจัน เนื่องจากร่างกายของไททัสได้รับความเสียหายมากเกินกว่าที่ Apothecary ของยานจะสามารถรักษาได้ เขาจึงถูกตัดสินให้เข้าสู่พิธีกรรม Calcalisian Rite การดัดแปลงร่างกายเพิ่มเติม เพื่อเปลี่ยนสมรรถภาพร่างกายของ Firstborn Space Marine ให้ก้าวข้ามไปอย่างระดับ Primaris Space Marine ซึ่งขั้นตอนนี้ตามปกติจะถูกเรียกว่า Rubicon Primaris แต่ใน chapter ของ Ultramarine มันถูกเรียกว่า Calcalisian Rite ตั้งชื่อตาม Space Marine คนแรกที่เข้ารับการดัดแปลงเพิ่มเติม Marneus Calgar แม้จะมีอัตราความสำเร็จที่ไม่แน่นอน รวมกับร่างกายที่บาดเจ็บ ไททัสก็สามารถรอดจาก Calcalisian Rite และฟื้นตัวได้สำเร็จ และเมื่อข่าวการกลับมาของไททัสไปถึงหูของมาเนียสคาลกา ไททัสก็ได้รับการต้อนรับกลับในฐานะนักรบแห่งอัลตมา และได้รับการบรรจุกลับเข้าสู่ Second Company ในทันที ภายใต้การนำของกัปตันคนปัจจุบัน เซวัสตัส อาคิลัน ที่ในอดีตตอนที่ไททัสสาบสูญไปยังเป็นเพียงแค่ Scout Marine เท่านั้น แม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนในอัลตรามารีนที่เคลือบแคลงการกลับมาของเขา แต่ด้วยคำสั่งของมาเนียสคาลการวมกับคำรับรองของฟาโรไทเกอเรียส ดิมิเทียนไททัสจึงได้กลับมาต่อสู้ในชุดเกราะสีน้ำเงินของอัลตรามารีนอีกครั้ง และในการต่อสู้ครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง เขาจะต้องพิสูจน์ความภักดีของตน ตามคำสาบานที่ได้ให้ไว้ และเป็นอีกครั้งที่เขาจะนำโทสะของอัลตรามาไปยังศัตรูของ Imperium of Man
What is your life?
My honor is my life.
What is your craft?
My craft is death.
What is your pledge?
My pledge is eternal service.
เอ้า คลิปจบแล้วทุกคน ลุกลุกลุกไปกลับบ้าน ผมจะไปเล่น Space Marine 2